กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Destiny Girl ครับวันนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมแมวกวักนำโชคกันนะครับ กิจกรรมแมวกวักนำโชคคืออะไรนะครับผมนะทำไมถึงมีการพูดถึงกิจกรรมนี้กันเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่ทราบนะครับผมนะผมจะอธิบายง่ายๆเลยครับกิจกรรมแมวกวักนำโชคมันก็คือการเอาเพชรนะครับผมนะไปปั๊มเป็นเพชรคืนกลับมานะครับนะโดยเพชรที่จะได้คืนมานะครับผมนะในแต่ละรอบผมจะมากขึ้นกว่าเดิม หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าถึง หนึ่งจุดสองห้า เท่านะครับอธิบายให้เห็นภาพง่ายขึ้นกว่าเดิมนะก็คือสมมุติถ้าเกิดผมมีเพชรอยู่ห้าสิบนะครับผมนะผมเอาเพชรไปซื้อกิจกรรมหรือลงทุนกิจกรรมตรงส่วนนี้ผมก็จะได้คืนกลับมาหกสิบนะครับผมเอาประมาณคร่าวๆประมาณนี้กันละกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนครับผมรอคอยและอยากให้กลับมาบ่อยที่สุดเลยครับผมเพราะว่าเพชรเนี่ยเราจะเอามาลงทุนในการกดกาชาและเช่นเดียวกันครับผมนะถ้าเกิดกิจกรรมนี้ไม่เข้านะครับผมนะมันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันก็เกิดสถานะการกำเพชรนะครับผมนะก็คือไม่กล้าทำอะไรนะครับเฮ้ยจะซื้อเพชรเนี่ยเราต้องรอกิจกรรมแมวกวักดีไหมนะเฮ้ยเดือนนี้แมวกวักจะเข้าหรือเปล่านะถ้าไม่เข้าเนี่ยจะได้ไปกดกาชาให้มันจบๆไปเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดกิจกรรมแมวกวักเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ต้องรอครับผมนะรอให้กิจกรรมมันเข้าจะได้เอาเพชรไปลงทุนนะครับผมและจะได้เพชรคืนกลับมาแล้วเอามากดกาชากันนะครับนะดังนั้นเนี่ยกิจกรรมแมวกวักนำโชคครับผมนะจึงเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนเขารอคอยนะครับผมอ่ะคำถามถัดไปครับแล้วกิจกรรมแมวกวักนำโชคมาเมื่อไหร่นะครับต้องบอกว่าโดยปกติกันละกันนะครับนะโดยปกติเนี่ยกิจกรรมแมวกวักนำโชคเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่แล้วประมาณเดือนละหนึ่งครั้งนะครับผมนะเดือนละหนึ่งครั้งแต่ตรงส่วนนี้เนี่ยคือเราต้องดูด้วยครับว่ากิจกรรมเนี่ยมันเข้ามาและหมดไปตอนไหนนะครับถ้าเกิดหมดช่วงต้นเดือนนะครับผมนะก็ เดือนหน้าก็ช่วงประมาณต้นเดือนหน้ากันละกันผมน่าจะเข้านะครับแต่อย่างที่บอกนะครับผมนะว่าคือปกตินะครับผมนะดังนั้นถ้าเกิดระหว่างนั้นเนี่ยมันมีกิจกรรมบางเอิดบางอย่างครับผมนะเข้ามาแทรกหรือเข้ามาแทนนะครับผมนะกิจกรรมแมวกวักนำโชคก็อาจจะเลื่อนนะครับผมเนี่ยหรืออาจจะงดไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยหลายๆคนเขาก็เลยต้องสงสัยว่าเฮ้ยเดือนนี้มันมีกิจกรรมแมวนำโชคหรือเปล่านะครับผมนะถ้ามีปุ๊บเนี่ยเอ้ยโอเคถ้ามีปุ๊บเนี่ยผมจะได้กำเพชรล่อนะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ก็คือถ้าเป็นตอนที่ชมทำคลิปอยู่นะครับผมนะตู้ของอ่าจิโอเมะครับผมนะก็คือเทพน้ำเนี่ยเข้าอยู่หลายๆคนเขาก็เลยประมาณว่ารอนะครับผมนะรอว่าเฮ้ยเดือนนี้มันน่าจะมีกิจกรรมของแมวนำโชคอยู่นะครับเพราะคราวที่แล้วเนี่ยก็คือมันเป็นชนในส่วนของการเปลี่ยนแพ็คขึ้นมานะครับผมนะทำให้กิจกรรมแมวนำโชคก็คือ cancel ไปนะครับผมนะก็เลยโดนงดไปนะครับคราวนี้ครับผมนะก็น่าจะมาได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันงดในส่วนของเดือนที่แล้วและเดือนนี้มันน่าจะมีมาเรียบร้อยนะครับดังนั้นเนี่ยกิจกรรมแมวนำโชคก็เลยเป็นอะไรที่หลายๆคนเขารอคอยนะอ่ะทีนี้แมวนำโชคเข้าแล้วนะครับผมนะเราต้องเก็บเพชรเท่าไหร่ครับผมนะถึงจะสามารถเล่นกิจกรรมแมวนำโชคได้นะครับโดยปกติครับผมแมวนำโชคเนี่ยเราจะเล่นทั้งหมดห้ารอบนะครับผมนะโดยรอบแรกครับผมจะใช้เพชรทั้งหมด แปด ร้อยแปดสิบแปด เพชรนะครับอัตราการได้คืนมาก็เฉลี่ยประมาณพันกว่าเพชรนะครับผมนะแปดร้อยแปดสิบแปดครับผมกลายเป็น หนึ่งพัน เพชรนะครับกว่าๆนะครับซึ่งอันแน่นอนครับผมรอบที่สองครับผมก็จะเป็น สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด ครับผมนะอัตราคืนมาก็ประมาณสูงสุดก็ประมาณ สี่จุดแปดแปดสี่ นะครับผมนะ อ่ะขออภัยครับผมต้องบอกว่า สี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะครับผมถึงจะถูกต้องนะอ่ะซึ่งแน่นอนว่ารอบที่สามนะครับผมนะไอ้ตัวแต่ละรอบแต่ละรอบครับผมนะมันค่อนข้างจะล็อกนะครับผมนะแต่ผลตอบแทนที่ได้มาเนี่ยอย่างที่บอกครับผมมันไม่แน่นอนนะครับผมนะมันก็คือคล้ายๆกับการเอาเพชรไปสุ่มเพื่อจะได้เพชรเพิ่มมาบางคนอาจจะได้ rate เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมบางคนอาจจะได้ rate น้อยขึ้นนะครับผมนะแต่ขอบล็อกขอล็อกไว้เลยครับผม rate มันล็อกไว้อยู่แล้วครับผมว่ามันจะอยู่ในส่วนของ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสองห้า เท่าในการลงทุนแต่ละรอบนะครับอ่ะรอบที่สามครับผมนะใช้ทั้งหมดครับผม แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ในการลงทุนนะครับและรอบที่สี่ครับผมก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ครับผมรอบสุดท้ายครับผมนะจะใช้ทั้งหมด สองพันแปด ไอ้ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราคำนวณจากผลพลอยได้ที่ได้มานะครับผมนะในแต่ละรอบก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมนะน่าจะใช้เพชรประมาณสักเตรียมไว้ก่อนที่กิจกรรมจะเข้านะครับเตรียมไว้ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน นะครับผมนะน่าจะอยู่แล้วนะครับโดยเฉลี่ยนะแต่ว่านะครับผมนะมันอาจจะมีกิจกรรมบางครั้งแมวกวักนำโชคครับผมก็จะมีในส่วนของรอบพิเศษเช่นเดียวกันนะครับซึ่งต้องบอกว่ารอบนี้ต้องบอกว่าจัดเฉพาะกิจกรรมที่สำคัญสำคัญเท่านั้นนะดังนั้นเนี่ยปกติเนี่ยเราจะใช้ rate อันนี้เป็นการยืนพื้นฐานนะครับย้ำว่าใช้ rate นี้เป็นการยืนพื้นฐานนะครับแต่บางครั้งนะครับผมนะช่วงกิจกรรมสำคัญสำคัญอย่างเช่นช่วงกิจกรรมปีใหม่สงกรานต์หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะมันอาจจะมีกิจกรรมแมวกวักนำโชครุ่นพรีเมียมครับผมนะก็จะคือสามารถเล่นได้ถึงเจ็ดครั้งนะครับผมนะอ่าซึ่งก็ต้องบอกว่า ดีกว่ารอบที่แล้วเยอะเลยครับผมนะ แน่นอนครับผมว่ารอบจะเจ็ดเนี่ยเจ็ดรอบนะครับผมนะก็จะมีการเบิ้ลเพิ่มขึ้นมาครับผมจากปกติเนี่ยรอบสุดท้ายอ่ะมันจะสุดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ใช่ไหมครับผมคราวนี้จะกลายเป็น สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับซึ่งต้องบอกว่ารอบเนี้ยหายากนะครับผมนะจะจัดเมื่อไหร่อันนี้ยังไม่ทราบนะครับดังนั้นถือว่ารู้เป็นข้อมูลกันแล้วกันว่าบางครั้งอาจจะมีรอบพิเศษติดมาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการยืนพื้นฐานของผมอยู่ที่รอบประมาณสัก สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ครับผมนะเป็นอะไรที่เรียกว่า save ชีวิตสุดๆเลยนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดแค่เปิดประมาณว่าเรามีเพชรประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน นะครับผมนะเราก็จะจบที่แบบชิวๆสบายๆที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเตรียมไว้ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เนี่ยเราอาจจะเล่นในส่วนของ สามหมื่นเก้าพัน ได้ไม่ยากนะครับนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ารอบนี้มันกิจกรรมประเภทนี้เนี่ยค่อนข้างจะยากครับดังนั้นเนี่ยพยายามยืนพื้นฐานที่ตรงนี้เป็นหลักนะครับนะยืนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมนะสูงถึง สองหมื่นแปดพัน นะครับน่าจะ save ได้สบายๆนะครับ อ่ะกิจกรรมนี้มีระยะเวลานานแค่ไหนนะครับผมนะก็กลับมาดูส่วนของแบรนด์อันแรกนะครับผมนะอย่างที่บอกครับผมนะกิจกรรมอันนี้อยู่ประมาณเกือบเกือบห้าวันนะครับผมนะ สี่ถึงห้า วันโดยพื้นฐานนะครับ อ่ะนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปครับดังนั้นเนี่ยกิจกรรมที่เข้ามาปุ๊บนะครับผมหลายคนเขาก็เลยพยายามที่จะเร่งนะครับผมให้ตัวเองเนี่ยได้เพชรคืนมาไวที่สุดครับผมเพราะว่าอย่างในแบรนด์เนี่ยก็คือจะจบภายในแค่สี่วันไอ้สองวันนะครับผมนะดังนั้นหลายๆท่านเขาก็เลยประมาณว่าเฮ้ยกิจกรรมแมวกวักเข้ามาแล้วครับผมแมวกวักนำโชคเข้ามาแล้วก็จะรีบทำการเล่นนะครับผมเนี่ยเพื่อจะได้เอาเพชรคืนมาแล้วก็ไปทำการกดกาชานะครับอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อมูลครับผมในส่วนของผู้เล่นหลายๆท่านนะครับผมหรือผู้เล่นใหม่นะครับนะหรือคนที่ยังไม่ชัวร์ครับผมว่ากิจกรรมแมวกวักเนี่ยต้องเก็บเพชรเท่าไหร่ครับผมวันนี้เราก็จะมาไขกระจ่างให้เข้าใจนะครับนะโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็ผมก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ